ค่ะ
ให้น้องสวยที่สุดไง
น้องสวยอยู่แล้ว
เอ่อทราบครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ เป็นเด็กดีของสังคมตลอด
อ่ะถ่ายรูปไปก่อน
อืม
โอเคนะ
อ่ะ
ไปเนาะไปนะคะ
ไปค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับพี่
คู่นี้ก็เด็ดเด็ด
เนี่ย
เดทใช่เพราะว่า
เรื่อง
วันนี้เราจะแต่งงานกันที่ไหนคะได้ข่าวว่าอยากแต่งงานที่เดียวกับคิมเบอรี่
โอ้ย
อ๋อได้ยินด้วยเหรอครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัว
เฮ้ยเมื่อกี้ครับ
เราเอาโอเคเดี๋ยวเราให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ใช่น้องแนะนำตัวก่อนอ่ะนะ
ครับผมคิมมอนวโดมครับ ในเรื่องเฟื่องนครนี้รับบทเป็นเฮียกอครับกรดิตครับ
สวัสดีค่ะ rock_kwanlada ค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นน้ำส้มค่ะ
อืม
เอออ่ะวันนี้เฮียกอกับน้ำส้มจะได้แต่งงานกันแล้วหรือเปล่านะใน อี พี Special
อ๋อ จริงๆแล้วแต่งงานตั้งแต่ อี พี อี พี สิบสองแล้วครับ
สิบสอง
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่ขอโทษที
ใช่ครับ สวมมงสวมแหวนกันตุ้มตั้มแล้วฮะ
อ่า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 ตุมตามซึ่งแต่จริงๆแล้วเขาอยากแต่งงานที่เดียวกับเอ่อคิมเบอรี
อ่า คิมเบอรี่ใช่ครับ
่
ผมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วผมพื้นฐานเป็นคนพระประแดงครับ
เออ
ถ้าแต่งงานแต่งงานทั้งทีก็ต้องเอ่อแต่งชุดชุดมอญวันไหล
วันไหลอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อ
สงกรานต์ซึ่ง ซึ่งก็เสียดายว่าเราสัมภาษณ์ช้ากว่าวันสงกรานต์พระประแดงไปนิดนึงไม่งั้นก็จะเห็นผมกับเอ่อร็อกเนี่ยใส่ชุดเป็นพม่ารามัน
อือหือ ชุดมอญ
อ๋อชุดมอญขอโทษครับชุดมอญครับ
ชุดมอญ
อืม
ชุดมอญ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้
เล่นซาบ้าครับ
วันนี้บน Special อี พี เราจะได้แต่งกันอีกรอบไหม
แต่อีกรอบหนึ่งไหม
ก็จะเป็นเหตุการณ์การเล่นซาบ้ากันในเรื่องนี้
เออ
มองมองหน้าน้องนิดหนึ่ง
น้องเป็นคนพูดเองนะเนี่ยก่อนหน้านี้
ใช่คุณหนูเป็นคนพูดเองค่ะ
ใช่ผมก็มาเสริมต่อให้ใช่
ใช่เพราะว่าเห็นพี่คิมอะเป็นคนพระประแดงใช่ไหมคะ
เป็นพระประแดงเอามาหน้าขำตรงไหนครับทุกคน
เป็นคนพระประแดงคือ
ตรงทุกตรง
คือพื้นพื้นเป็นมีพระประแดงเขาจะมีชุดแบบว่าพื้นเมืองของเขาผู้ชายก็มี
ครับ อืม
เป็นแบบว่าชุดแบบ เขาจะมีประกวดนางสงกรานต์เนาะเป็นหนุ่มร้อยชายแล้วก็
ไม่แสดงว่า
นางสงกรานต์พระประแดงที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าลูกไม้อะแล้วก็เป็นเสื้อมอญใช่หนู
อ่าเราเลยอยากแต่ง
อืม
ก็เลยแบบ
อ๋อ
คิดไว้ว่าอยากใส่ใส่ชุดพื้นพื้นพื้นเมืองแบบนั้น
บ้าน
ใช่แต่หนูต้องรู้เอาไว้อย่างหนึ่งว่าพี่เป็นคนพระประแดงพี่ไม่ใช่คนมอญ <laughs> เป็นไทยแท้เลย
<laughs> คน
นั่นแหละ
น้องอาจจะจินตนาการไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าคิมมอนใส่จะต้องแบบ
จินตนาการไปแล้ว
เฮ้ยจริงๆผมใส่เป็นประจำครับทุกๆสงกรานต์เนี่ยสมัยตอนที่ยังเด็กๆนี่ก็เล่นซาบ้าตลอดอยู่แล้ว
ไม่มีใครอินเสิร์ตรูปทันไหม
อื ม
ไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าสมัยนั้นน่าจะเป็นใช้เครื่องคิดเลขถ่ายรูป
เออ
อืม อ๋อเหรอครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นฮะเอาเฟื่องนครกันดีกว่าอันนี้เราออกไปไกลมาก
เฟื่องนครค่ะเฟื่องนคร
วันนี้ความของเรา special ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวเอาพูดตรงๆเลยก็คือเรื่องราวจริงๆมันสมบูรณ์แบบไปตั้งแต่ สิบสองเอ่อ อี พี สิบสอง แล้วล่ะครับ แต่ว่าด้วยด้วยด้วย อี พี นี้ อี พี พิเศษเนี่ยมันเป็น อี พี ที่ค่อนข้างที่จะ service แฟนมากกว่า ใครๆที่ดูมาครบ สิบสอง ตอนแล้วเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวที่ผ่านไปหลังจาก หนึ่ง ปีว่าทุกๆตัวละครเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะอยู่ในโรงภาพยนตร์วันนี้ นั่นแหละครับ อืมนั่นคือความพิเศษสำหรับ service แฟนที่ใครหลายๆคนอยากจะดูว่าทุกๆตัวละครเนี่ยหนึ่งปีแล้วเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในมุมของคู่เราเนี่ยก็จะได้เห็น part ของการที่ว่าเอ่อแต่งงานกันไปหนึ่งปีแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงเฮียกอที่
เป็นยังไงบ้าง
วิจะมีจุงลูกออกมาหรือเปล่า
จะมาแต่งเออ
อะไรนะฮะ
จะมีจุงลูกออกมาหรือเปล่า
รูปดกหรือเปล่า
มีอะไรนะครับ
จุงลูกออกมาหรือเปล่า
ลูก
อุ้ยปีหนึ่งเอาลูกแล้วเหรอครับ รวดเร็วทันใจมากเลยครับ
ปีนึงก็พอดีไงเออ
ก็ไม่แน่ครับผมใช่
จัดงานแต่งงานครบรอบหนึ่งปีอีกทีหนึ่งไหมเป็นชุดมอญเมื่อกี้นี้
อ๋อถ่ายถ่ายใหม่ทันไหมฮะ
พี่ดูชอบชุดมอญมาก
พี่ดูอยากให้น้องสมหวัง
เอออยากให้น้องสมหวัง
ในสิ่งที่ปรารถนา
ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าอาจจะมีใช้ story ออกมาก็ได้ เพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องคู่เรามาก เพราะว่าเหมือนจะชอบเรื่องราวของแบบว่าเอ่อสาว transgender กับกับผู้ชายที่ที่ออกไปในโลกโซเชียลติ๊กตง TikTok อะไรอย่างเงี้ยคนดูแล้วคนแชร์แล้วคนชอบมากอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ทางปรึกษากับทางค่ายซานเตอร์อยู่เหมือนกันครับว่าเอ่อมันจะดำเนินเรื่องนี้ต่อไปดีไหมเพราะว่า เอ่อมันช่วยกับการสะท้อนเรื่องของสังคมได้ดีมากๆด้วยครับในเรื่องนี้
อือฮึ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนตอนเนี้ยค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมเขาก็ใช่คือยอมรับแล้วแล้วก็แล้วก็คือเรื่องของหนูกับพี่คิมเนี่ยคือก็ออกมาพอดีคือแบบอย่างที่ทุกคนได้ดูเรื่องเฟื่องนครค่ะก็รู้สึกว่า
อ่าใช่
หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยที่ทุกคนนะคะได้เห็นเรื่องความรักของ transgender กับผู้ชายคนนึงหรือว่าเพศอะไรก็ตามที่มีความรักอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการมีกฎหมายมารองรับก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเหมือนกันค่ะ
เป็นไงฮะ คู่ผมเป็นนางงามตอบดี
เออ
ไม่ต้องกินแรงผมสบายมาก
เออ แปลว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเรื่องเรื่องแยก
เป็นเรื่องเป็นราวหน่อย
ของเราสองคน
อะไรนะครับ
จะเห็นเรื่องแยกของคู่เราสองคนออกมาเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลยใช่
ซึ่ง
เอางี้ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็ฝากแฟนคลับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับว่าเอ่อถ้าเกิดว่าชอบคู่ของเราก็สามารถที่จะส่ง
ไหม
เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่สองหนึ่งสี่ อ่าไม่ทักไม่อะไรเลย
ฮัลโหลพี่โอ
ก็สามารถพิมพ์พิมพ์มาได้ครับเออแล้วก็แบบว่าพูดคุยกันได้
พิมพ์พิมพ์มาได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่ากระแสมันดีมากๆทะลุเปรี้ยงป้างอะไรแบบนี้เนี่ยเราว่าผู้ใหญ่ไม่ขัดศรัทธาต่อทุกคนแน่นอนครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่จะแบบเสิร์ฟความจิ้นความฟินกันต่อใช่ป่ะคะ
จ้ะ
ถ้าจะขอสักเสิร์ฟความจิ้นความฟินตรงนี้สักนิดนึง ได้ไหมเป็นน้ำจิ้ม
คู่ผมเนี่ยก็คือเอ่อเป็นคู่ที่แบบว่าผ่านความรักมาหนึ่งปีแล้วในเรื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ความหวานความจิ้นมันจะอยู่ที่ความซื่อสัตย์แล้วก็ความรักมากกว่า เราจะมาหวานจะมาหยดย้อยเหมือนไอ้คู่เมื่อกี้เนี่ยก็คงไม่ได้
ได้ไหมลูกได้ไหมสัก เป็นไงเสิร์ฟความหวาน
เป็นเป็นเป็นความรักแบบมินิมอลค่ะ
เออยังไงดีวะเรามอมันยังไงมินิมอลมันยังไง
มินิมอลแบบ
มินิมอลมันยังไงเออ
หนูว่าถ้าทุกคน จะพูดว่ายังไงกับมินิมอลจริงๆค่ะมินิมอลหนูว่าคือคือตอนเนี้ยทางค่ายเล็งเห็นแล้วแล้วก็แบบเหมือนกักความรักตรงนี้ไว้เพื่อที่จะเอาไปทำอีกตอนหนึ่งให้มันแบบลงลึกเราจะได้แบบเขาเรียก
อ่า อ่
อุ้ย
ว่าอะไรอะคะมีเราจะได้ใส่รายละเอียดเรื่องราวตรงเนี้ยให้มันแบบมากขึ้นกว่าเดิมใช่
าแล้วอ่ะ
หนูเก่งยังเลยทำไมสัมภาษณ์เก่งขนาดนี้เนี่ย
ไหมคะ ทำไมอะ
อุ้ยประทับใจภูมิใจมาก
เราเราเป็นอะไรนะความรักแบบมินิมอลแต่ว่าแต่ว่ารักเราไม่มินิมอลใช่ไหม
มินิมอลค่ะแต่ ใช่รักเรามินิมอลค่ะแต่ถ้ารักอยากเห็นอะไรที่มันแบบ ว้าวๆมากกว่านี้ก็ต้องแบบ
คอมเมนต์มา
เหมือนที่พี่คิมบอกใช่
เอ
อ่าคอมเมนต์มาคอมเมนต์
คอมเมนต์มาค่ะ
อ
มา
ทำเลยไหมครับพี่โอทำดูอยู่ไหมฮะ ทำเลยไหมครับ
เออแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติว่าฝันที่เป็นจริงพี่โอแบบเคาะเราอยากให้ออกมาเป็นภาพแบบไหนบ้าง
ผมว่าการนำเสนอเรื่องราวของความรักของผู้ชายกับ transgender เนี่ยมันไม่ได้มีในไทยสักเท่าไหร่
อืม
แล้วเรื่องราวที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมว่ามันต้องน่ารักเราเอาเป็น mood แนวน่ารักเลยแล้วก็เป็นความรักที่ที่ที่ real แล้วก็จริงแล้วก็สะท้อนสังคมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้มันน่าจะเป็นเรื่องดีครับ
อืม
โปรดิวเซอร์
เอออันนี้คือเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนมีคนเขียนพล็อตบทไว้แล้วอะเตรียม
ใช่ใช
อ๋อเดี๋ยว่
แล้วอะ
เอาตังค์มาอย่างเดียวครับเดี๋ยวทำให้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวกำกับเองด้วย ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกครับผม
<laughs>
อ้าวสตันเลยครับผมเจอหยอกหยอกเข้าไปเมื่อกี้
สำหรับอ่ะเมื่อกี้นี้ถามคู่นั้นไปแล้วความประทับใจเนาะแต่ละซีนเนี้ยมันพอดีมันมีดู
ในซีนของเรา
ย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
อยากได้ ซีนประทับใจของเราสองคน
จริงๆอ่ะ คุณน้ำส้มก่อนเลยก็ได้นะ
อุ้ยข้อหนู จริงๆแล้วก็เป็นซีนตรงลานจอดรถแหละแต่หนูอ่ะหนูก็หนูก็ชอบอีกอันหนึงก็คือ
อืม อืม
ขอแต่งงานเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ
อืม
อุ้ยเราชอบ moment ตรงนี้มากเลยที่แบบโดนขอแต่งงานนะคือ
อืม อืม
มันเหมือนเป็นแบบสิ่งที่หลายเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนนะชอบนะไอ้พวกเรื่องราวเซอร์ไพรส์อ่ะหรือหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ้ยคนเรารักกันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอุ้ยมาเซอร์ไพรส์กันคือรักกันด้วยใจก็ได้แต่หนูว่าด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม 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 จ้ะ อืม
คือเซอร์ไพรส์สักนิดนึงก็โอเคเพราะด้วยความแบบ
อืม
ชื่นใจนะ
ความรู้สึกของเราใช่มันชื่นใจแล้วก็รู้สึก ดีอ่ะที่ละที่หนูได้เห็นแบบ
อืม
เรื่องราวแล้วก็มุมมองตรงนี้ผ่านซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะคะ
ตอนที่ถ่ายทำกันเราเห็นแววตาของของล็อกเลยว่าแบบชัดเจนมากในเรื่องอารมณ์ของฉากเนี่ยครับคือล็อกรู้สึกจริงๆเลยแล้วก็รู้สึกแบบดีใจจริงๆอะไรแบบนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับไปดูกันด้วย อี พี สิบสองครับ
แต่เวลาเมื่อกี้น้องเราพูดก็คือแบบออกมาที่ตาเหมือนกันเนอะว่าแบบเออมันนึกถึงแล้วมันมีความสุขเนาะ
มันนึกถึง
ใช่คืออยากมีจริงๆ
happy
มีผู้ชายมาคุกเข่าขอเป็นแฟนขอแต่งงาน
ด้วย ใช่แล้วแบบ แหวนเพชรเม็ดใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้เราเผื่ออันนี้อันนี้เราเผื่อพูดชีวิตจริงแล้วนะต้องมาแบบอย่างนี้เลยใช่ไหม
<laughs> ในในในซีรีส์นะคะ ในซีรีส์อ่ะใช่ใช่มันก็เลยแบบอุ๊ยคือทุกอย่างมันเหมือนแบบ คือเราก็เป็นคนชอบจินตนาการเหมือนกันเนาะ
อ่าเหมือน
อืม
ใช่แล้วคือบังเอิญเรื่องซีรีส์ที่เราเล่นอ่ะมันแบบมันตรงกับที่ชอบคิดไว้ในหัวว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยสรุปแล้วก็คือล็อกไม่ได้ชอบผู้ชายคุกเข่าแต่ชอบเพชรที่ผู้ชายยื่นให้
อารมณ์
ใช่ไหม
มันก็เป็นมันก็แบบภาพรวมเป็นเป็นสุดท้ายแล้วก็ต้องแบบ
รวมมัน feel
คือต่อให้เพชรเม็ดใหญ่ขนาดไหนอะแต่ถ้าเราไม่ได้รักกันไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อกันนะคือมันก็เห็นไหมคะเพชรมันก็ไม่มีความหมาย
อ่าเฮ้ยต้องคุกเข่าอีกสักรอบหนึ่งไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเพชรนะครับ อืม
ไม่มีเพชรแต่คุกเข่าก่อนได้ไหมขอขอแต่งงานอะไรเงี้ย
อ๋อถ้าคุกเข่าไปนี่ไม่เห็นแต่ผมนะเห็นแต่ล็อกแล้วนะครับเนี่ย ไปดูในซีรีส์ดีกว่าครับ
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยว
น่า
ค่ะ
ชวนให้แฟนๆไปเก็บ moment ที่แบบว่าเราชอบกัน
รักอืม ครับผมอืม
ด้วย
อ่ะถ้าอย่างงั้นเนาะฝากเนาะของคู่เรายังไงแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วย
ได้เลยนะครับผมเอาอันดับแรกก็ฝากคู่เราไว้ก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไว้ข้างต้นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเห็น Side Story เพิ่มเติมเนี่ยเรามีเรื่องราวให้เล่ากันอีกเยอะมากมายเลยเนาะสำหรับคู่เราและที่สำคัญครับเฟื่องนครตอนนี้เนี่ย on air ทาง YouTube ของ Star Hunter แล้วสามารถที่ไปขยี้ความฟินเนี่ยได้ที่ YouTube ได้เลยนะครับดูกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความสุขความบันเทิงครับส่วนใครที่ยังไม่ดูอย่าพลาดเลยครับเรื่องนี้เฟื่องนครครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คือใน YouTube ก็ on ทุกๆวันพุธนะคะทุ่มหนึ่งแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูแบบ uncut นะคะก็ดูได้ที่
อือฮึ
ไอชีอี ค่ะ
แน่นอนว่า uncut ก็คือแน่นมาก
ใช่แน่นมากค่ะคือเรื่องราวที่แบบเด็ดๆแซ่บๆทุกคนต้องแบบ เข้าไปดูนะคะใน ไอชีอี ค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
อ่ะถ่ายรูป
ค่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เสร็จเนาะ
รบกวนกล้องนี้หน่อยครับ